แผนการปั่นใน ID นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าตอนรีวิวไปเนี่ยผมพูดแหละแต่แบบอาจจะไม่ได้ละเอียดเนาะแล้วก็มีคนมาถามกันหลังไมค์สรุปยังไงว่าแอดโคตรงงเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาไล่แต่ละหัวข้อเพื่อที่จะได้ไม่งงนะครับมาอันดับต่อมาบอกก่อนว่าแผนของผมเป็นยังไงนะครับข้อแรกคือ 1 ทำ Overboost 100 ย้ำก่อนในระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยรวมไปเสร็จนะไม่เกิน 1 ปีเคลียร์นะไม่เกิน 1 ปีนะ Overboost 100 จะกลับไปที่เดิมส่วนทำอะไรบ้างต้นทุนเยอะไหมนู่นนี่นั่นเยอะไหมผมก็จะบอกว่าเติมแค่อันนี้รายเดือนเดือนละ150 บาท อันนี้นะเติมรายเดือนหรือยังไม่เติมก็ได้แล้วแต่นะครับที่เหลือลองสังเกตกันดูเนาะอันนี้คืออันดับแรกนะครับที่จะได้1 Overboost 100นะครับ2ก็คือเอาในส่วนของซับเนี่ยทุกสี160เคลียร์นะอันเนี้ยที่จะทำเป็นประมาณนี้เคลียร์ก่อนนะจบนะอันนี้คือเป้าหมายนะครับส่วนระยะเวลาบอกแล้วอันดับต่อมาผมจะมาไล่ว่าแล้วทำยังไงบ้างที่มันจะได้แบบนั้นนะครับโดยเบื้องต้นอยากให้เข้าใจก่อนโดยเราจะต้องแยกสำหรับตัวละคร2 3 และ 4 ดาวนั่นเอง ยังไงบ้างนะครับอ่ะลองมาหน้านี้อันนี้หน้าแรกตัวละครเนาะซึ่งส่วนตัวอันนี้คือคำแนะนำนะครับเพื่อนๆจะต้องแลกนะฮะในส่วนของ3ดาวขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมตั้งแต่โซโลตัวเนี้ยตั้งแต่โซโลเนี่ยยาวเลยครับยาวไปจนถึง ตัวเนี้ยซาไกยาวเลยครับแลกทุกวันไม่ต้องพูดเยอะอันนี้พูดถึง3ดาวนะตัวที่แลกได้อันนี้คืออันดับแรก step แรกนะครับแลกให้ได้ทุกวันหมายความว่าเดี๋ยวมีคนถามเฮ้ยอย่างนี้ต้องเล่นวันนึงกี่เกมเล่นเท่าไหร่ไม่ต้องถามเล่นจนกว่าจะแลกตั้งแต่ซาไกอ่ะจนถึงโซโล จบอันเนี้ยคือจบต่อวันอันนี้คือแผนนะบอกแล้วนะจบเท่านี้นะครับอันดับต่อมาที่เราจะทำนะครับก็คือถ้าตัวละครพวกเมื่อกี้100เมื่อไหร่เราจะเอาลงไปเล่นในแรงค์ โดยจะเล่นทั้งหมดอยู่4ซีซั่นหรือ2เดือนหลังจบปุ๊บเพื่อนๆก็คือว่าจะได้ในส่วนของเศษเอามาอัพตัวละครให้เป็น boost 3ขั้นที่2โดยทันที get นะอันนี้จบแล้วนะเบ็ดเสร็จเมื่อกี้เราจะได้ overboost อยู่ที่โดยเฉลี่ยประมาณ40เคลียร์นะเคลียร์นะ40จบนะอันดับต่อมานะครับอีก60 overboost มาจากไหนเดี๋ยวผมจะมาไล่ก็คือเช่นโซโล2ดาว มาละไอ้พวก2ดาวทั้งหลายครับอัพให้ครบ2กับ3ดาวอะครับที่เราลงด่านแล้วเราได้ตามปกติจากในกล่องสมบัติอยู่แล้วอะครับตรงเนี้ยอัพให้เรียบทุกตัวครับไม่ต้องพูดเยอะแต่ตัวละครพวกนี้เราจะไม่เอาไปลงเล่นก็ได้ เพราะเศษมันได้เรื่อยๆอยู่แล้วโดยไม่ต้องรีบก็ได้ย้ำแล้วนะไม่ต้องรีบก็ได้อัพไปเรื่อยๆสำหรับคนขี้เกียจใช่ผมด้วยขี้เกียจนะครับอย่างอันเนี้ยตัว3ดาวจะไม่เอาลงเล่นก็ได้ตามที่บอกก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันได้เมื่อไหร่ค่อยอัพไม่ต้องรีบไอ้40ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันได้อยู่แล้วครับไม่ต้องรีบมากยังไงก็ได้เบ็ดเสร็จเลเวลไม่น่าเกิน 60-70 ทุก ID ได้ทั้งหมดครับไอตัวละคร2ดาวกับ3ดาวตรงเนี้ยเดี๋ยวมีคนงงว่าเผื่อไม่ทันเผื่ออาจจะเพิ่งเล่นแล้วไม่รู้ว่าต้องเช็คยังไงตรงไหน เรามาในส่วนของ กล่องสมบัตินะครับแล้วทีเนี้ยมันจะมีในส่วนของรางวัลที่เราจะได้อยู่แล้วเนี่ยคือตัวละครที่เราไม่ต้องแลกทั้งหมดอยู่ในนี้หลังได้จากกล่องมันจะมีแถมให้อยู่แล้วนะครับไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องอัพเลยโอเคไหมไม่ต้องเอาไปลงเล่นเลยอ่ะเดี๋ยวเราได้มาฟรีหลังจากได้เสร็จปุ๊บก็อัพไปเรื่อยๆเคลียร์นะอันนี้คือตัวละครทั้งหมดเบ็ดเสร็จจะได้จากตรงนี้อีกประมาณ60หมายความว่ารวมทั้งหมดก็คือ100 Overboost จบนะเคลียร์เนาะอันนี้ในส่วนของ Overboost ทำยังไงบ้างบอกแล้วนะครับย้ำดีๆอีกทีนะครับ2ดาว3ดาวพวกนี้เอาให้เรียบ เมื่อกี้คือหน้าบอก2กับ3ดาวนะคือตัวที่ลงได้จากกล่องสมบัติ เอาให้เรียบนะครับย้ำอีกทีนะครับอัพให้หมดจบนะอันดับต่อมาเมื่อกี้2กับ3ดาวจบละ สิ่งที่เราจะทำต่อนะครับคือผมวงเล็บแล้วว่าจะเติมเดือนละ150หรือไม่เติมอันนี้วงเล็บแล้วนะหากใคร อยากที่จะแลกตัวละครเอามาเป็นซับต่อเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วนะในส่วนของตัวละครแต่ละ ID มีไม่เหมือนกันเนาะแต่ทุก ID ยังไงก็ต้องแลกนะครับ ในส่วนของตัวละครโซโลสูตร อันนี้ต้องแลกครับหมายความว่าแลกไปเลยครับจนเวล100อันนี้คือตัวแรกนะอันดับต่อมานะครับก็คือรอบุก ID นี้อาจจะไม่มีID นี้ไม่มีถ้าไม่มีทำไงครับแลกเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของฟี่บุก ฟี่บุกอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะตัวเนี้ย เหมือนกันครับก็แลกเหมือนกันแต่ว่าทีเนี้ยผมบอกแล้วกันว่าเติมหรือไม่เติมก็ได้เหตุผลเพราะว่ากว่าคุณจะไปแลกตัวละครพวกนั้นอ่ะคุณสามารถแลกตัว4ดาวพวกเนี้ยก่อนก็ได้เพราะกว่าจะเต็มอ่ะโคตรนานเลยอ่ะอันดับต่อมาผมจะเอาในส่วนของแท็กขึ้นให้ดูนะครับอันนี้คือหน้า7แท็ก เคลียร์นะ7แท็กนะครับตัวละครเป็นตามนี้เลยหมายความว่าตัวไหนก็ตามที่เป็น4ดาวเพื่อนๆแลกตามนี้ได้หมดเลยนะครับแลกยาวเลยอ่ะยกตัวอย่างใหม่สมมุติว่าถ้าผมเล่นเขียวนะครับอันนี้มาหน้าจอใหม่นะผมก็จะอัพในส่วนของสีเขียวก่อนเช่นอย่างบอนนี่ผมก็จะอัพตัวนี้ก่อนก็คือเน้นเขียวก่อนพอเขียวเสร็จปั๊บไปฟ้าไปน้ำเงินน้ำเงินเสร็จปุ๊บไปแดงไล่นะครับเรียกว่าไล่เนาะส่วนคุณจะไล่สีไหนก็อยู่ที่คุณน่ะเล่น main สีไหนยกตัวอย่างเช่นอย่างหลายๆคนอาจจะเป็น main น้ำเงิน ก็อัพน้ำเงินก่อนอัพ2กับ3ดาวน้ำเงินก่อนใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บเฮ้ยเรามีนิกะว่ะโอเคมีนิกะงั้นไปเขียวไหม เห็นไหมพอเขียวเสร็จปุ๊บอ่ะค่อยไปแดงไล่เป็นประมาณนี้โดยทุกๆ4เดือนเพื่อนๆจะทำเสร็จ1สีที่เหลือเนี่ยลองคำนวณกันดีๆนะครับแต่คำแนะนำคือทำไมจะต้องอัพ2กับ3ดาวก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ meta รอบหน้า meta คือสีอะไรยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าตอนนี้เราเล่นสีน้ำเงินอยู่ เพราะว่ามีน้อง S N เข้ามาเนาะโอ้ยเล่นดีมากเล่นสนุกเพลินนู่นนี่นั่นอะไรว่าไปครับพอหลังจากเล่นไปปุ๊บสมมตินะ meta ในรอบหน้าแม่งเสือกเป็นเขียวและประเด็นก็คือเพื่อนๆอ่ะดันไปอัพแต่ตัวละคร4ดาวอย่างเงี้ยอัพแต่4ดาวอะครับซึ่งระยะเวลา4ดาว1สีเอาแบบอย่างเงี้ยแล้วให้แท็กแบบ6แท็ก7แท็กตามรูปที่ส่งให้เมื่อกี้ใช้เวลา1ปีต่อ1สีนะผมย้ำแล้วนะ1ปีต่อ1สีซับ160นะครับแต่แผนที่ผมบอกเนี่ยคือ1ปีได้ทุกสีซับ 64 นะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกสีเลยคือเราไม่รู้ว่า meta ไหนมันจะเป็นสีอะไรดังนั้นเป็นไปได้เนี่ยควรเผื่อไปเลยไม่งั้นอนาคตมันจะเล่นไม่ได้เคลียร์นะอันนี้คือสูตรที่ผมทำนะแล้วผมเล่นนะครับอันดับต่อมาเมื่อกี้บอกแล้วเติม150ต่อเดือนเติมไม่เติมแล้วแต่เพื่อนๆนะแล้วแต่แล้วนะอันนี้จบแล้วนะเพราะว่าคุณจะต้องแลกสามดาวให้ครบก่อนถ้าครบตรงนั้น Overboost 100 ID คุณก็เล่นได้แล้วนะครับแม้ว่าแท็กไม่เต็มก็เล่นได้แล้วไม่ต้องซีเรียสจะไม่ทำแท็กเลยก็ยังได้อะเพราะมันเล่นได้แล้วนะครับอันดับต่อมาเราจะคุยในส่วนของ challenge ว่าควรเติมไหมผมก็จะบอกว่าถ้าหากคุณรีบ Overboost 100 อย่างเมื่อกี้ที่บอกอ่ะจริงๆมันควรถ้ารีบควรเติมแค่4เดือนจบ งงไหม1สัปดาห์เติม1รอบอ่ะทั้งหมดเบ็ดเสร็จคือ4เดือน get นะ4เดือนคือจบเลย4เดือนเรียกง่ายๆ1เดือนละ600ครับ4เดือนคือ 2,400 แต่สิ่งที่ได้คือ Overboost 100 get นะ Overboost 100อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างมาอีกทีเผื่อมีคนถามเรื่องมูลค่าเนาะเช่นอย่าง ID ของผมเนี่ยบอกไปแล้วซื้อมา 1,000 เอาว่า EX มีเท่าเดิม EX มีเท่าเดิมนะแต่ Overboost 100อ่ะ 7 EX อย่างเงี้ย7หรือ8วะ7 7 EX อย่างนี้เลยนะเป๊ะๆเลยนะเดี๋ยวตอน 5.5 ปีผมก็น่าจะได้อีกตัวเป็น8อะไรเงี้ยตอน6ปีก็9อะไรเงี้ยมันได้ ครบรอบ1ทีได้1ตัวอยู่แล้วการันตีนะทีเนี้ยเพื่อนๆลองนึกดูว่าเติม 2,400 นะย้ำแล้วทีเนี้ยสิ่งที่ได้คือ Overboost 100 อันดับต่อมานะครับ EX เพิ่มทุกครบรอบ1ตัวหมายความว่าอีกปีนึงผ่านไปผมน่าจะมีอยู่ประมาณ9ถึง10ตัว Overboost 100 จากราคา 1,000 เบ็ดเสร็จไม่เกิน 3,000 บาทที่จบเลยนะเพื่อนๆว่า ID นี้ขายเท่าไหร่ <laughs> หลักหมื่นนะนั่นแหละโอเคป่ะก็ผมไม่ตีกันแล้วกันเอาว่าเผื่อมีคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวราคาตกเอางี้มันไม่ต่ำกว่า 5,000 อ่ะ ก็ยังไม่ขาดทุนใช่ไหม หวังว่าน่าจะคำนวณให้ได้แบบเป๊ะๆเลยนะเดี๋ยวบอก 10,000 เดี๋ยวก็ว่าเกินอีกอะเพราะในท้ายที่สุดนะตอนนั้นน่ะต้องดูว่า ปั่นไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกนะครับว่าซับ160ทุกสีแน่นอนอันนี้แน่ๆไม่มีอะไรต้องสืบนะครับก็หวังว่าน่าจะเคลียร์สำหรับคำตอบนะตรงนี้เนาะย้ำอีกทีแล้วอย่างเงี้ยเดือนละ150ยังต้องเติมอีกเหรอวะคือ150เนี่ยเราเติมเหตุผลเพราะว่าเพื่อนๆจะทำแท็กไงเมื่อกี้เลยบอกไงว่าเติมไม่เติมก็ได้ถ้าทำแท็กต้องเติมทำแบบ6แท็ก7แท็กอะ ต้องเติมไม่อย่างนั้นน่ะเพื่อนๆจะไม่ได้ในส่วนของตัวละคร legend เพราะมันจะแลกไม่ได้แต่บอกเราว่าไม่ต้องรีบครับจะไม่เติมก็ได้นะก็เล่นอย่างเงี้ยไปเลยครับไม่เติมก็ได้นะย้ำแล้วนะเพราะว่ายังไงก็ต้องแลกแบบ2ดาว3ดาวตรงนี้ให้ครบก่อนอ่ะ มันนานโคตรนานเลยโอเคจบตรงนี้นะอีกอย่างก็คือเพิ่มเติมหากเพื่อนๆรีบอันนี้กรณีรีบละเฮ้ยปีนึงนานไปว่ะ เอาเร็วกว่านั้นได้ไหมได้เรามีสูตรให้ครับก็คือว่าจะต้องให้ได้3ดาวก่อน100เนี่ยนะ3ดาว100ก่อนหลังได้เสร็จเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันแลก1รอบได้เท่าไหร่นี่600นั่นเองนะครับแต่พวกนี้มันเป็น2กับ3ดาวผมไม่แนะนำเนาะผมอยากจะแนะนำพวกตัวละครตรงนี้ ไปเลยนะครับไอ้พวก3ดาวที่เราต้องมาแลกอยู่แล้วอ่ะเนี่ยตั้งแต่โซโลขึ้นไป อันเนี้ยต้องแลกย้ำต้องแลกนะครับแต่ผมจำ rate ไม่ได้ขออภัยเพราะ ID ขายไปแล้วลืมครับ ถ้าจำไม่ผิดคือได้รอบละ200ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือมันได้2รอบใช่ไหมล่ะ40คือ200ก็คือเติมอันเนี้ยเพื่อแลกอันเนี้ยครับก็จาก1ปีเบ็ดเสร็จก็จะเหลือสัก3เดือนทันที ครับเร็วกว่าเดิม3เดือนอะถ้ารีบนะย้ำถ้ารีบเติมได้เติมตรงนี้นะเอาให้ overboost 100แค่นั้นเลยหรือถ้าจะเอามากกว่านั้นยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเรามีตัวสีดาวงี้ เอาเป็นฟี่ดีกว่าฟี่กูไปไหนแล้ววะ ไอ้ฟี่สีเขียวอะ อ้าวฟี่หายเว้ยอ่ะยกตัวอย่างเป็นแชงก็ได้อะสมมุติจะเอาแชงเนี่ย1สัปดาห์มาได้300เบ็ดเสร็จกว่าจะ boost 3ขั้น1อ่ะมันใช้อยู่ประมาณ3เดือน เนี่ยก็ต่อได้เลยครับทำ overboost 120ต่ออะไรเงี้ยก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันถือว่าบอกไว้ เบ็ดเสร็จประมาณนี้นะครับต่อไปที่อันเนี้ยต้องเติมไหม วิ่งบอกเลยไม่เติมเหตุผลเพราะมันจะเพิ่มมูลค่าใน ID เอ้ยเพิ่มต้นทุนใน ID โดยใช้เหตุ อันเนี้ย ไม่แนะนำแล้วเดี๋ยวมีคนถามเอาตัวอะไรวิ่งดีผมจะก็ดูตอนนี้เห็นอยู่ใช่ป่ะ ตัวอะไรก็ได้ที่เป็น sup เอารูปขึ้นให้ดูอีกทีตัวไหนก็ตามที่เป็น sup อะครับ นั่นแหละวิ่งไปเลย100เสร็จเกิน100ก็ได้เอาวิ่งไปเลยเพราะ ID เก่าของผม นี่กะมันจะ boost 3อยู่แล้วอะอะไรเงี้ยก็ที่เหลือลองชั่งใจดูแล้วกันเนาะถือว่าคลิปนี้ บอกแผนในการตั้งแต่ต้นว่าทำยังไงระยะเวลาทุกอย่างหวังว่าน่าจะครบนะครับที่เหลือไปตัดสินใจกันเอาเองเนาะแล้วเผื่อสำหรับคนหา ID เฮ้ยอย่างเงี้ยควรเปลี่ยน ID แล้วหาแบบประมาณผมไหมผมก็จะบอกว่า หาได้ก็ดีทำไมเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยนิกะมันการันตีเพชรแพง2ไอเนี่ยการันตีเพชรแพง3ไอเนี่ยการันตีเพชรแพง แพงของผมคือหลัก 3,000 up 2,500 ขึ้นไปอะแพง S N เนี่ยก็แพง แชงแพงแพงเหมือนกันแชงก็แพงคือส่วนใหญ่แม่งแพงหมดเลยเพื่อนๆเลยลองดูว่า ID ของผมส่วนใหญ่จะเป็นตัวการันตีเพชรแพงแทบทั้งนั้นเลยเพชรถูกผมไม่เอาเลยนะไม่นับเพราะไม่ได้ซีเรียส ในตรงนั้นนะครับอันดับต่อมาคือถ้ามีเพชรติดมาเอาก็ยิ่งดีเพราะว่า 5.5 ปีมันจะได้การันตีตัวหนึ่ง ถูกไหมถูกไหมเนี่ยก็เป็นประมาณนี้ส่วนเหรียญเหลือเดี๋ยวผมก็ค่อยมาหาอีกหนึ่งทีเพราะว่ามันไม่มีเลยแต่ก็หาได้เท่านี้ก็ประมาณนี้แหละหวังว่าน่าจะเคลียร์นะครับสำหรับแผนในการทำเนาะส่วนถ้าใครคิดว่าเฮ้ยแผนอื่นดีกว่าเอาเลยผมแค่บอกแผนผมส่วนถ้าใครไม่อยากปั่นแนวผมก็เอาที่สะดวกเลยนะครับไม่มีผิดถูกเนาะ